Let me give one example we all can understand.
อ่าเราผมจะยกตัวอย่างแล้วทุกคนนั้นจะเข้าใจ
Maybe it's your grandmother's secret recipe.
อ่าอาจจะเป็นสูตรอาหารของคุณยาย
Maybe your grandmother made the best pad thai.
อ่าคุณยายของคุณอาจจะทำผัดไทยที่อร่อยที่สุด
Right? The best in Bangkok.
อร่อยที่สุดในกรุงเทพเลย
But it's a secret recipe.
แต่มันเป็นสูตรลับเลย
So if she doesn't pass it down,
ถ้าเกิดคุณยายนั้นไม่ส่งต่อสูตรนี้
right, that recipe is lost into the grave.
ก็สูตรนั้นก็จะถูกฝังร่วมกับศพของคุณยาย
And nobody will be able to taste that amazing pad thai anymore.
แล้วก็จะไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่สามารถลิ้มรสผัดไทยที่อร่อยที่สุดได้อีกเลย
In the same way, that is something that God puts on your life.
มันเป็นสิ่งต่างๆในสิ่งในชีวิตของคุณเช่นเดียวกันที่พระเจ้าใส่ไว้
And it can be any area.
อาจจะเป็นในทุกๆส่วนในทุกแง่มุม
And you're good at it.
และคุณนั้นอาจจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ดียอดเยี่ยม
You're anointed for it.
คุณมีการเจิมในสิ่งนั้น
And if you don't pass it down to someone, it's going to be lost at your generation.
ถ้าคุณไม่ส่งต่อผ่านให้คนอื่นนั้นมันจะสูญหายไป
You see, I want to, I want to share everything I know with people.
ผมอยากจะแบ่งปันทุกๆอย่างที่ผมรู้ให้กับผู้คน
Because that's the heart of my father.
นี่คือหัวใจของพระบิดาของผม
He wants to share. He's a generous father.
พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงใจดีและพระองค์นั้นอยากจะแบ่งปัน